ทนายอุทัยพาไปดูนะครับ วันนี้จะมาพูดถึง
หลงขนาดนั้นนะหนิงหรอ
กรณีเสี่ยอ๊อดอีกครั้งหนึ่งนะ ปกติแล้วก็ ไม่ใช่ปกตินะ
เผ็ด
ผมเองก็หลีกเลี่ยงอยู่นะ เพราะว่าเห็นว่าประเด็นของเสี่ยอ๊อดกับ กับจำปาดง เรานี่ก็คือกับชัยพลเนี่ยค่อนข้างจะละเอียดอ่อนนะ คือไม่อยากแสดงความคิดเห็นอื่นนะ เอ่อกลัวว่ามันจะยังไงล่ะ มันจะทำให้เกิดความไม่ ไม่พอใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ไม่ ไม่พอใจของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง โดยเฉพาะฝ่าย เอฟ ซี ถ้า เอฟ ซี พอใจนี่ตายเลยนะ ถ้าไทยนี่ตายเลยเลิกกลับบ้านนะ เนี่ยก็เลยไม่อยากพูดแต่จำเป็นละ ที่ต้องพูดนี่เพราะว่าอะไร อืม ไปเกาะติดมาหน้าขาวอย่างเดียวหรือเปล่าไม่ผมไปฟังเขาแล้วเห็นได้ยินนะ
มันเห็นมันกินอันนี้โคตรอร่อยเลย
ได้ยินเขาแนะนำเสี่ยออสเนี่ย
ตอนแรกมันเค็ม
ผมก็เลยมาตั้งชื่อคลิปนี้ว่า
มันไม่เค็มหรอก มันเข้มข้นเกิน
เอ่ออะไรนะ
ก็เลยเอาผักผสม
หวังดีประสงค์ร้าย
โอ้ อร่อย
อาจจะเป็นความคิดผมนะว่าเขาประสงค์ร้ายต่อชัยพลหรือเปล่า
เอาหน่อไม้ใส่
หรือประสงค์ร้ายแก่แก่เสี่ยออสหรือเปล่านะ
ก็เลยกินกับข้าวไม่กินแล้ว กลายเป็นตำป่า
เพราะว่า
อืม
ดูมาดูสิ่งที่เขาแนะนำนะเขาแนะนำให้
ผม อืม
ผม
เสี่ยออสฟัง เอ่อ คือแนะนำให้เสี่ยออสทำนะ
โคตรขมเลย
แล้วก็ผมจะอ่านกฎหมายให้ฟังว่า
น้ำท่วมแล้วมั้งสวนพระนคร
เอ่อสุดท้ายแล้วคืออะไรนะ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังดูนะ
ขนาดตลาดยังท่วมลึก
เอ่อ เอ่อมาหน้าขาวนี่ เขาแนะนำว่า เอ่อเขาพูดมายาวนะ ผมไม่ไม่ไม่ คือไม่ไม่ไปเท้าความก็
หาไม่อยู่
ก็ได้นะว่าเขาพูดนี่พยายามใส่ร้ายชัยพลมานานนะ
อืมรับเจ้าขา
เอ่อมาหลายเรื่องนะ
รับเจ้าขา
ที่จะว่าพยายามยกมาให้คนเห็นว่าชัยพลไม่ดีต่อเสี่ยออสนะ
รับที่ไหน ขายก็หน่อยในห้อ็ง
ก ก็ธรรมดานะ <laughs> อาชีพเขาอยู่แล้วนะ
จะไปไหน
ผมเองก็ไม่พูดนะตัวนั้น แล้วก็พวกเรา เอฟ ซี ก็อย่าไปฟังมันเลยนะ นี่ประโยชน์กับเราหรอก เพราะว่าเราใจแน่วแน่อยู่ฝั่งนี้ทำไมต้องไปฟังเขาพูดด้วย เพราะว่าอะไร เพราะว่า เออ มัน ไม่ได้ฟังเขาพูดก็กินข้าวลงอยู่นะ <laughs> อย่าไปฟังเลยนะ เอาที่ผมสรุปมาหรือคนสรุปมา คนโต้นายแป้งนี่มีเยอะแยะครับ คนโต้ มาหน้าขาวมีเยอะแยะ ถ้าเป็นนักกฎหมายก็ผม เอ่อแล้วก็คุณประกรณ์อะไรต่างๆนี้ ถ้าเป็นสายฟาดด้วยกันก็เยอะครับ มีเยอะ แม้แต่ แอดหนิง แอดสอดนี้ เราไปฟังกันตัวนั้นเลยเขาจะสรุปให้เราแล้ว ถามว่าเอามันจะยุติธรรมกับ นายไอ้หน้าขาวเหรอ ถ้าเขาสรุปมาก็ไม่รู้แหละ แต่ที่แน่ๆถ้าเราไม่ไปฟังนี่มันไม่ได้เพิ่มเพิ่มยิบวิวนะถ้ามันไปไม่เป็นมันจะรู้ทันทีว่าเออมันพูดอย่างนี้นี่ผิดนะ มันทำให้คนไม่ชอบอ่ะเอาไปมาก็จะเหลือแต่คนของเขาดูหมื่นหมื่นกว่าบาทหมื่นกว่าคนหรือไม่ก็เจ็ดแปดพันคนสุดท้ายก็เขาเลิกคอนเทนต์อย่างนี้เองคอนเทนต์ใส่ร้ายเองนะ อ่ะเรามาฟังคำแนะนำของเขาเขาแนะนำว่าเสี่ยอ๊อดเนี่ย ควรจะนะ ควรจะเอาเงินที่ที่เขาให้มาทั้งหมดอะเอาไปให้ชัยพล เอาไปให้ชัยพลเลย ส่วนชัยพลจะไปซื้ออะไรก็เรื่องของชัยพลนี่นี่ผมพูดเพราะนะ <laughs> เขาพูดไม่ได้พูดแบบนี้นะมันพูด พูดหนักก็อย่าไปฟังเลยมันไม่มีประโยชน์ต่อหูบอกแล้ว ชัยพลจะไปทำอะไรก็ช่างเขา ก็แล้วแต่เขา ชัยพลถึงสบายใจนี่เขาบอกมาอย่างนี้นะก็คือพูดง่ายๆคือชัยพลอยากได้เงินไม่อยากได้ของนะภาษาพูดกันนะเนี่ยเนี่ยมันแย่ตลอดนะแย่ตลอดเดี๋ยวตาชาญจะเสียคนเมื่อวานนี้แหละ ทีนี้มาดูกฎหมายนะทีนี้มาดูกฎหมายความผิดฐานฉ้อโกงนะ มาตราสามร้อยสี่สิบเอ็ดเนี่ย เขาบอกว่าผู้ใดโดยทุจริตหลอกลวงผู้อื่นด้วยการแสดงข้อความอันเป็นเท็จหรือปกปิดข้อความจริงซึ่งควรบอกให้แจ้ง
อืม อร่อย
และโดยการหลอกลวงดังกล่าวนั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้ถูกหลอกลวงหรือบุคคลที่สามหรือทำให้ผู้หลอกลวงหรือบุคคลที่สามทำถอนหรือทำลายเอกสารสิทธิ์ ผู้นั้นกระทำความผิดฐานฉ้อโกงต้องระวางโทษจำคุกไม่เกินสามปี นะปรับไม่เกิน หกหมื่น บาทส่วนจะเข้ามาตราต่อไปก็คือมาตราเกี่ยวกับความ ฉ้อโกงประชาชนอะไรนี่ไม่ไม่อ่านไปแล้วนะนี่คือเนื้อหาของการฉ้อโกงนะ
จะมุมไหนก็ล็อก
เผ็ดไป
อืม ใช่ กินตอนแรกนี่กินเอานะพริกแห้งก็อย่างนี้แหละ
โดยการหลอกลวงดังกล่าวนั้นได้ไปซึ่งทรัพย์สินจากผู้หลอกลวง
มันจะ
หรือบุคคลที่สามนะ
กินแรกๆมันจะไม่เผ็ดมันจะมาร้อนในทีหลัง
ก็ประเด็นในกฎหมายก็ อ่าก็คือข้อความในกฎหมายนี่
พริกแห้งมันหอม
มันก็
กินมันจะไม่เผ็ดหรอกแรก
มันก็อาจจะมอง คือเขาเรียกว่าองค์ประกอบกฎหมายนี่มองมอง
พอมันไม่เผ็ดแล้วมันปวดลิ้นเลย
มองได้หลายด้านแต่ผมจะเอาด้านที่มันเป็นอยู่เลยก็คือเอาตามข้อเท็จจริงเลย
ไม่ได้ใส่เยอะ
ฮะปกติการหลอกลวงนี่การหลอกลวงมันจะเริ่มต้น
ได้แล้วตำแตงใส่หน่อไม้
มันจะเริ่มต้นขึ้นก่อนคือในความคิดเราคิดจะโกหกเขาก่อน หรือถ้าเขาสำคัญผิดเราก็ไม่บอกข้อเท็จจริงเนี่ยคือ
ใส่ผักบุ้ง ถ้ามีหมูยอก็หั่นใส่
มีจิตใจทุจริตอยู่แล้วส่วนที่ปัญหาที่จะเข้าตรงนี้เดี๋ยวจะอธิบาย ให้ทางองค์ประกอบอีกทีหนึ่ง เมื่อเราคิดอย่างนั้นแล้วเราก็ เมื่อเราวางแผนอย่างนั้นแล้วนะว่าจะหลอกเขา ก็ต้องโกหกไปให้เขาส่งเงินโอนเงินได้เงินหรือเรื่องถอนเอกสารสิทธิ์อะไรเนี่ยมันเป็นคนละคือเขาเขียนควบคุมไปเฉยเราเอาตรงนี้ก่อน เงินเสี่ยออสนี่ได้มาจากการหลอกลวงหรือไม่มันต้องอยู่ที่จิตใจเสี่ยออสก่อนว่าจะหลอกลวงคิดจะหลอกหลอกลวงเขาไหม แรกก็คือเขา ร่วม ลงขันกันหรือช่วยกัน จะเอาเงินดังกล่าวนี่ซื้ออุปกรณ์จากเสี่ยออสไปปลูกสร้าง ห้องน้ำที่ที่บ้านของที่ที่ ที่ที่ดินของชัยพลนะ อันนี้เนี่ยหากหากฟ้องเนี่ยหากฟ้องเขาต้องกล่าวไว้ก่อนว่าปกติโดย ซึ่งความจริงนั้นก็จะมีคำนี้ซึ่งความจริงนั้นก็คือ คำหลอกลวงคือหน้าหน้าเปิดมาจะเป็นการหลอกลวงแต่ความจริงคืออะไรซึ่งความจริงนั้น เสี่ยออสไม่ต้องการทำอย่างนั้นหรอกคือไม่ต้องการเอาซื้ออุปกรณ์ของตัวเองหรืออุปกรณ์ของตัวเองจากเงินที่ได้มานี่ซื้อไปหรอกแต่ความจริงคือต้องการอยากได้เงินต้องการอยากได้เงิน
ขาดเนื้อหน่อย ไปกินกับแจ่ว
มาเก็บไว้ที่ตัวเขาอาจจะบรรยายไปต่างๆนานาเช่นว่าได้มากเอ่อได้มากแต่ออกมาว่าได้แค่นี้เออเขาก็ไล่มานะ
แม่ไว้ในตู้เย็น
เอ่อส่วนเรื่องปกปิดดังกล่าวคือหลอกลวงนั้นมันก็จะเริ่มขึ้น
พอแล้ว มันปวดท้อง
นี่คือเริ่มจากความคิด ทีนี้คำแนะนำเขาล่ะถ้าสมมุติว่าอ้าวเสี่ยออสทำอย่างนั้น โอเคนะเขาบอกว่าหกหมื่นครบแล้วผมก็ยังโอนไม่ทันนะ
อ่า
<laughs> ผมยังโอนไม่ทันเลยผมเงิน YouTube ออก เขาปิดก่อน YouTube ออกสองวันนะผมโอนไม่ทันมีหลายคนที่โอนไม่ทันไอ้กลุ่มกลุ่มที่อยู่ในเป็น เอฟ ซี ผมนะที่ที่คุยกันนะก็โอนอยากโอนอยู่แต่โอนไม่ทันเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องดีงามนะในความคิดผมในความคิด เอฟ ซี แต่ปรากฏว่า ทีนี้ ของเสี่ยเขาก็จะจะมีวิธีการของเขาที่ดีนะก็คือมีไลน์ก่อนก่อนจะโอนเนี่ยต้องติดต่อไลน์ก่อนถึงจะให้เบอร์โอนนะเพราะฉะนั้น ค่อนข้างจะรู้ชัดเจนว่าใครเป็นคนโอนนะโอเคอย่างนี้ก่อนนะ ทีนี้การที่เอาเงินไปให้ชัยพลเหมือนคำแนะนำของ หน้าขาวนี่ ไอ้นั่นมันไม่ใช่วัตถุประสงค์ก็คือไม่ใช่สิ่งที่เราพูดไป เราพูดไปนะถ้าเราไม่ทำเหมือนเราที่พูดนี่เป็นการหลอกลวงนะ เป็นการหลอกลวงแต่หลอกลวงคนจำนวนมากหรือจำนวนน้อยจะเป็นหลอกลวงประชาชนหรือหลอกลวงคนคนเดียวเนี่ยมันแล้วแต่องค์ประกอบที่เขาฟ้องแต่ตัวนี้เข้าไหมเข้า เพราะว่าเราไม่ทำตามวัตถุประสงค์ที่แจ้งก็คือเราแจ้งแจ้งจะทำอะไรแต่เราไม่ทำแทนที่เราจะไปทำห้องน้ำเรากลับเอาเงินสดนี้ไปให้ชัยพลถามว่าเอาเจ้าของ ห้องน้ำที่จะได้ก็คือชัยพล เอาเงินให้เขาเลยมันจะผิดอะไรมันผิดตรงที่คำพูดของเราครั้งแรก เพราะเราบอกว่าจะไปทำห้องน้ำเราไม่ได้บอกว่าเอาเงินนี้ไปให้ชัยพลใช่ไหม มันผิดพอมันผิดวัตถุประสงค์ก็เหมือนกับเราหลอกหลอกลวง เพราะฉะนั้นให้ทำตาม หน้าขาวนี่ไม่ได้ อย่างนี้โดนโดนนะ ทีนี้กลับไปที่ เสี่ยออสการที่เสี่ยออสคืนเงินเขาเนี่ย ในความคิดผมก็ผมนี่แหละแนะนำเขาตั้งเป็นเดือนแล้วนะว่าถ้ายังไง มันติดค้างไปไม่ได้ก็ก็คืนเงินเขาไปเนี่ยอันนี้เนี่ย ก็อาจจะมีส่วนหนึ่งนะว่าเสี่ยออสนี่ทนมานานถือเงินคนอื่นผมเข้าใจตัวนี้นี่คนจะเม้นไปบ่อยๆเหมือนผมเนี่ยเอาเงินบริจาคโรงพยาบาลตั้งนานแล้วยังเม้นมาอีก <laughs> ยังเม้นมาอีกเงินกูที่ส่งไปไปไหนแล้วผมก็ลบออก <laughs> บางทีผมก็ตอบ กูเอาไปทิ้งหมดแล้ว <laughs> ทำไมอ่ะไม่ดูเหรอตอนกูแถลงอ่ะนะเออเนี่ยอย่างนี้แหละทีนี้เสี่ยออสก็เลยใช้วิธีคืนเงินเขา การคืนเงินเขานี่เป็นการหลอกลวงไม่ก็คือวัตถุประสงค์มันไม่สำเร็จมันอาจจะมีเหตุต่างๆเช่นนี้แหละดูไปแล้วมันล่าช้าผมขี้เกียจถือไว้นานก็เป็นเหตุหนึ่งการคืนเงินเขานี่ถูกต้อง เพราะว่าเราจะแสดงให้เห็นว่าเราไม่ได้หลอกลวงเขา เอามาแล้วทำไม่ได้ก็คืนเงินคุณไง ส่วนที่มีบางช่องไปเหมือนกับขู่นะคืนไม่หมดหรอกอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นเรื่องในอนาคต <laughs> คืนไม่หมด คนที่ได้รับคืนหรือบางคนที่บอกว่าเขาไม่รับคืนมันเรื่องของเขาไม่รับคืนก็อัดแคปไว้สิเออหรือแคปไว้ผมไม่รับคืนหรอกก็แคปไว้หน้าจอน่ะใช่ไหมมีไลน์อยู่แล้ว เนี่ยเขาป้องกันตัวเขาเองนะถ้าเอาสมมุติว่า ทำไม่ได้คนที่ไม่มีอะไรถ้าติดต่ออะไรไม่ได้เหลืออยู่สี่ห้าคนโอนโอนไม่ได้มันก็ไม่ได้ผิดกฎหมายมากมายนะถ้าสี่ห้าคนไปมาฟ้องเรื่องของเขามาฟ้องเราประกาศแล้วว่าให้คุณติดต่อมาเราจะโอนเงินคืนคุณคืนให้ นะ มันไม่ผิดกฎหมายแต่เรื่องความรู้สึกเนี่ยซึ่งผมไม่อยากไปวิเคราะห์ถึงก็คือความรู้สึกสองคนมันกักกันอยู่ผมอธิบายไปแล้วในครั้งก่อนต่างคนต่างก็กัก ถ้าถ้าพูดถึงผมนะพูดถึงให้ เอฟ ซี เอฟ ซี ไม่ทะเลาะกันเลยนะก็คือชัยพลก็ตามใจอยู่นะจนได้หมุดทำหมุดแล้วแล้วก็ซื้อเสามาแล้วเตรียมเตรียมจะทำแต่มันติดตรงโอ้ยไฟฟ้ายังไม่มาอะไรเนี่ยมันก็เป็นเหตุผลชัยพลก็น่าเห็นใจนะแต่ไม่เป็นไรหรอกเพราะว่า แม้เราซื้อเสาซื้ออะไรมาแล้วเงินนั้นคืนไปหมดแล้วเราก็ใช้เงินพวกเรานี่แหละทำนะถ้ายังไงก็ <laughs> คุยเรื่องซื้อสินค้าเดี๋ยวมีคนซื้อสินค้าทำส้วมเองนะแต่บริจาคนี่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรล่ะมันเป็นดวงดีของชัยพลเลยที่จะไม่ได้ถูกเขาบอกว่ามึงบริจาคมึงใช้ตัวแทนบริจาคนี่พอดีเป็นดวงดวงดีเลยเขาคืนแบบถูกต้องแล้วชัยพลก็สบายใจว่ายังไงเขาก็เอาเรื่องบริจาคมาไว้ให้ได้เพราะว่าเรื่องบริจาคนี่แต่ตัวเองรับบริจาคหรือตัวแทนรับบริจาคมันก็เหมือนกันนะมันก็ถูกเขาว่าเหมือนกัน ดีแล้วล่ะที่เขาคืนไปถือว่าเป็นโชคดีของเรานะเป็นโชคดีของเราที่ไม่ได้เอาเงินบริจาคมาทำห้องน้ำ เดี๋ยวเราขายสินค้าก็ได้ทำนะใจเย็นนะตัวนี้ส่วนเสี่ยออสเนี่ย มาพูดวันนี้เหมือนกับพูดให้เสียวัดฟังว่าอย่าเอาเงินไปให้ชัยพลนะเพราะว่ามันจะผิดวัตถุประสงค์นะมันจะถูกข้อหานี้เลยนะเพราะว่าคนโอนเงินมาเราไม่รู้หรอกว่าคนรักเรามีกี่คนคนไม่รักเราอาจจะเป็นรักชัยพลแต่ไม่รักเราอยากแกล้งเรา ก็ไปแจ้งความร้องทุกข์เราก็จะมีปัญหา คืนเงินเขาน่ะ ถ้ามันเหลือไม่เยอะเหลือใครน่ะมีการฟ้องร้องมาแล้วก็หาทนายมันไม่เป็นไรหรอกเพราะอะไรศาลพิจารณาอยู่แล้วว่าเริ่มต้นคุณคิดจะโกงเขาไหม คิดจะอยากได้เงินเขาไหมคิดจะหลอกลวงเขาไหมศาลพิจารณาตัวนี้ศาลยกฟ้องแต่ไต่สวนมูลฟ้องเลยนะถ้าไปแจ้งตำรวจเผลอตำรวจก็บอกว่าโอ๊ยเขาจะเอาคืนได้อยู่แล้วคุณทำไมไม่แจ้งใช่ไหมไอ้นี่ถ้าอย่างนี้เป็นยอมความได้แต่ฉ้อโกงประชาชนก็ยอมความไม่ได้ยอมความไม่ได้ก็ไปขึ้นศาลนะขึ้นศาลก็ศาลก็ยกฟ้องอยู่แล้วเพราะว่าจิตใจเราไม่ได้เป็นคนขี้โกงไง โอเคนะ <laughs> ไม่พูดมากนะจะจะจะบุ